ที่รักเขาไม่
หมอด้าขอหมอด้าขอ
เดี๋ยวไม่ได้
หมอด้าขอเร็วหมอด้าเร็วเร็วหมอด้าเร็วหมอด้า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 มิลินดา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 ขอบครับมิลินดามิลินดา
มิลินมิลินค่ะ
มิลินดามิลินดามิลินดา
ไม่เอาด้าไม่เอาด้าค่ะไม่เอาด้า
มิลินดามิลินดา
ไม่เอาด้าไม่เอาด้าไม่เอาไม่เอา
มึงเอาเวลาที่เถียงอะขับรถไปซื้ออะเสร็จแล้ว
ไม่เห็น
เอ๊ะใครไหนกันเสียงนั่น
ไม่ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเงียบจังเลยแม่สาวสีแม่สาวผมชมพู
ว่าไงคะ
อุ้ย
กลับมาแล้ว
หายเจ็บคอแล้วเหรอ
กินน้ำเดี๋ยวหายเลยนะ
โอ้หายเจ็บคอแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ตกใจหมดเลย
ทำไมรู้สึกคิดถึงตัวเองจังเลยอ่ะทั้งที่เจอทุกวันเลย
ยืยปากหวานเกินไปแล้วนะจ๊ะ ตกใจหมดตอนแรกคิดว่ายังป่วยอยู่
โอเคครับส่งแล้วนะครับ
ป่วยเป็นบางจังหวะตอนนี้
ป่วยบางจังหวะด้วย
ใช่ตัวเองเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไงจ้าก็ทำงานแล้วก็
รวยยัง
ตึงกันโดนที่ตึง
ยังไม่รวย น่าจะมีเรื่อง
เงินหายากเนาะ
อ๋อแต่จริงเงินหายากจริงอ๋อแล้วก็มีเรื่องแก๊งน่าจะดูแล้วมั้ง ก็เมื่อวันก่อนเองก็อยู่นี่ ไม่พอดีว่าคือกลับมานี่กันแล้ว กลับ
อ๋อ
ใช่กลับมาทำดูไว้แล้วไง
ดีแล้วเห็นตัวเองทำงานเขาใจคอไม่ดีเลยเอาจริงอ่ะ
แรงนะ
จะเสีย
เจ้าจึงปากดีเหรอเจ้าจึงปากดีเหรอ
แต่ตัวเองเสียงขึ้นจมูกเลยนะ
ใช่มันยังไม่หายดีแต่ว่าดีขึ้นเยอะ
หายไวๆนะครับ
<coughs> จ้า อันนี้จะไปทำอะไรไปฟาร์มเหรอ
ก็ทำหาเงินไปเรื่อยอะตัวเอง
ขยันจังเลยอะ
ต้องขยันแหละ
นี่คือแบบว่าบ๊วยหายติดคอปุ๊บก็ไปทำงานต่อเลยเหรอ ของจริง
เอาจริงๆก็คือให้คนที่บ๊วยติดคอทำงานให้ก่อนอะเอาจริงๆ เพิ่งแบบ เพิ่งจะมาเลยอะ
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเค แล้ววันนี้ตัวเองทำอะไร
วันนี้ทำอะไรอะไปลองขายยาป่ะอยากพาไปลองป่ะ
เอาขายอยากลองขาย
ได้
ตำรวจเข้าโคตรถี่เลย
แต่ตำรวจเพียบเลยนะ
ไม่เป็นไรเข้าคุก เป็นบ้านหลังที่สองละ
โอเคได้ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวโทรมานะจ๊ะนะจ๊ะ
โอเคครับ
โอเค
วันนี้ผมก็เกม
เอาแล้วบุญเรืองอ่ะอ๋อใช่เหรอเกมเหรอโดนอะไรอ่ะ
ตำรวจเข้าทุกๆ1 นาทีอะเฮีย
ใช่
อ๋อตำรวจเข้าทุก1 นาทีเลยเหรอ
ใช่
มันเข้าบ่อยจังวะ แต่ที่โพมาบ่อยจริงนะ
ไล่เลยนะเฮีย
แต่ที่โพมาบ่อยเนอะ
ที่ขายก็บ่อยเฮียแล้วก็
อ๋อที่ขายก็บ่อยเหรอ
ใช่
ขายนานป่ะเวลาขายนานป่ะ
ก็กดก็เหมือนโพอะเฮียทีละครั้งกด
โอเคโอเครู้เรื่อง
รอบครับ
พึ่งรถเจ๋งนะพึ่งนะ
กดผิด
นะพึ่งนะใจเย็นนะเดี๋ยวทุบเดินนะ
ไปไหนต่อเพื่อน
แบบว่าเพิ่งเห็นฮอบินไปปุ๊บแม่งฮอบินกลับไปอีกแล้วอะ
ไม่เหี้ยอะไรนะ
ถึงหนึ่งนาที
เอากูไปละกูเนี่ยเอา
บักอะไรอ่ะ
ไอ้โดม
ดีครับ
เราสลบเรารู้ตัวปะเนี่ยอย่าเพิ่งเดิน
ไม่ผมไม่ได้เดินนะ
เอ้า ไอ้หนุ่มเราสลบปะเนี่ย
สลบครับสลบ
แป๊บนะ โอเคแป๊บนะ อ่ะ
เป็นที่อะไรอ่ะ
หนักแล้วไอสัตว์เดินบนวอล์กแล้วกู
เมื่อกี้รถก็ลอยเลยผมงงว่ะ
เออใช่ใช่อะไรนะผมช่วยเองรอมึงเอาใจนึงเอาใจนึง รอนึงอดใจหน่อยนะ ผมเราช่วยชีวิตอยู่อดใจเย็นๆไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว หนุ่มน่าต้องออกไปให้เข้าใหม่มั้งเนี่ยดูทรงแล้ว
ครับเดี๋ยวตอมอเข้าใหม่
โอเค เอา พากูลำบากด้วยไม่ใช่หรอก ไอ้หนุ่มเล่นของเหรอ
คือผมตอนแรกผมเดินอยู่ใช่ป่ะแล้วพอผมขึ้นรถปุ๊บมันเป็นนี้เลยอ่ะ มันลอย
ไอ้หนุ่ม พากูลำบากด้วยไม่ใช่หรอกไปออกไปให้เข้าไปไป
ออกประเทศเข้าใหม่แล้วกัน
จะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลกูนอนจนได้ จากกูจะไม่เจ็บก็พากูเจ็บด้วย
อะไรอ่ะเฮียเฉินเนาะ
เอ้ยขอติดรถไปด้วยขอติดรถไปด้วย
เขียนไปไหนครับ
สวัสดีครับลิกไปโรงพยาบาลครับพอดีจะช่วยคนเขาเมื่อกี้เขาดันเหมือนกับว่า คนมีของมันลอยกลางอากาศได้มันก็ตาย
หมอเบาหมอ
เรียบร้อย
ลิกไปทำอะไรอ่ะ
พี่เป้ทำงานเก็บเงินครับพี่
เชี่ยขยันว่ะ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ได้ครับ
เหี้ย
หมอ
ครับ
นอนครับนอนฮะ
ไปครับไป
ขอตื่นหนึ่ง
เชิญนะเชิญเลย
มาผมเลยมาผมเลย สวย หมอรู้ไหมว่าที่จะให้ผมเป็นเด็กที่สุดก็คงเป็นที่นี่แหละ
ทำไมฮะ
ผมมีเมียเด็กอยู่ที่นี่อาจารย์ หยอกหยอกหยอก
50ครับ
ได้หมอ เย็ดโดหาต่อยเดิมพัน22ตาละ3,000ว่ะ เอาเรื่องจัดจัด นักมวยเหรอ ไทยไฟเหรอ
พี่แม่งเห็นพี่ทองกวาวไหมอ่ะ
ยังไม่เข้ามา
โอ้ อะไรกันเนี่ย
2 66
เชี่ยไอ้ราคาไม่โผล่แล้วค่าโผล่อีกกู
โอ้ย เต็มแรงเลยไม่เป็นไรค่ะ
คุณ มีใครจะซื้อข้าวแบบไม่โผล่ของผมปะ ผมขาย
เท่าไหร่ครับ
ให้เท่าไหร่
คุณเสนอมาเลย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเหรอสู้ทุกราคาเลยเหรอ
เปล่า ก็ต่อรองกันก่อนไง
ต่อรองกันก่อนเนาะแป๊บนึงนะ ลองเช็คอีโคก่อนไหมว่ามันเท่าไหร่ ข้าวตอนนี้มัน29อ่ะคุณว่ามาเลย แบบไม่โพคุณให้ผมอันละเท่าไหร่
ผมให้อันละ
ฮัลโหลว่าไงหอม ว่าไง
อันละ20อ่ะ
เอ้ยโอ้โหเอา20เอาเลยให้ไวเลย
โอเค
เปล่าจะไวว่าไงไอหอม54มี54อัน
54ผมคุณเลขครับ
เปล่าคุยกับคนในประเทศอยู่ มี54อันมี54อัน
เราต้องเตือนเขาไหมอ่ะ
อยู่ในห้อง Discord เหรอโอเคแล้วไงต่อ
ทั้งหมดเท่าไหร่วะ
ให้กูสอบเหรอ
มันต้องคูณยังไงนะผมลืมอ่ะมันไปโพลแล้วมันเหลือมันต้องหาร2ใช่ไหม
มาโอ้โหสัตว์มา18คนอ่ะแล้วไงอยู่ตรงไหนวะอยู่ห้องไหนอ่ะ
ผมรับเม็ดละ20ไม่ได้ดิ
ไอสัตว์ซะเยอะเลย เขาจะมากระทืบอ๋อโอเคโอเคได้
โอ้โห
ฮัลโหลครับผมอ่ะ
เอาผมหูดับเมื่อกี้เอ้ยผมรับเม็ดละ20ไม่ได้ดิ
เอางี้
หาร2ดิมันต้องหาร2
หาร2ไปหาร2ไป
เม็ดละ10เม็ดละ10
ไม่แต่นั้นก็มันโพง่ายกว่าไงตอนเก็บมันเก็บยากกว่าไง
ใช่ครับผมเม็ดละ10ได้
อุ้ยเม็ด10ก็ถูกไป
เม็ดละ10ถูกไปเหรอ
นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนี่ต่ำกว่าราคาตลาดเลยเนี่ย ขอ16ขอ16ได้ไหม
16ครับผม
ของใกล้คุ้มอยู่16คุ้มไงคุ้มประหยัดเวลาไปเยอะมันมี54อันเต็มหน้าเต็มตัวเลยอ่ะ
โอเค
กันเองหน่อย16อ่ะคูณ 54
15ไปอ่ะ15ไปหยวน15เลขลงตัว
พอแล้วเริ่มต่อเยอะเกินไปแล้วจะเอาไปเนี่ย
16ก็ได้16ก็864อ่ะ
คุณสอบไหนเหรอ
กี่มา
เลขอะไรครับผมโอนให้ได้ไหม
เลขอะไรครับ
เปล่ามีแก๊งไอ้นี่มาครับแก๊งโอรสมาขอสอบ
หมอเต็ม
เลข381ครับแก๊งโอรสมาขอสอบ What City
ถามว่าคุณสลบตรงไหน
ฮัลโหลครับสวัสดีครับเดี๋ยวรบกวนนี่แก๊งสูทแดงใช่ไหม ฮัลโหลอยู่กันไหมเอ่ย
ฮะเราเหรอ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับผมคุยกับคุณ
ครับเดี๋ยวทุกคนเริ่มตามกันเลยครับเดี๋ยวผมมาสอบให้แป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีเริ่มตามกันเลยครับตามทุกคนกันเลยครับ
โอเคครับ
ครับตามไปเลยครับ 18 คน
แล้วได้ยินผมปะครับ
ฮัลโหลได้ยินแล้วครับ
ครับผม
โอเคอ่ะเท่าไหร่อ่ะโอนไปยัง
โอนแล้วโอนแล้ว
โกงปะเนี่ย โกหก
เอา คุณโอ้โหไปแล้วจริงๆเนี่ย
นี่บิลลี่อ่ะ
ไอ้บิลลี่ไม่รู้อ่ะ
จะโกหกได้ยังไง
ไอ้บิลลี่ไม่อยู่
เป่าเบอร์อะไรคุณ
ฮะอะไรนะเป๋า
เป๋าเบอร์อะไร
กระเป๋าเบอร์อะไรนะเบอร์21ครับผม
อ่ะ หมอ
ค่ะ
เอ้า นี่หมอไอหมอด้าอะไรเนี่ยหวะเอาหมอเอาผมลงหน่อย
มิลิน
อ๋อมิลินด้า
ไม่เอาด้า
มิลินด้าอ๋อเออใช่มิลินด้า
ไม่เอาด้าไม่เอาด้าหนูไม่เอาด้า
เออหมอผมลงก่อนเดี๋ยวดูหมอขอขนมปังเลยคุณหมอมิลินด้าขอขนมปังเลย
มิลิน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 
คุณหมอมิลินด้าขอน้ำขนมปังหน่อยได้ปะ
มิลินมิลินมิลิน
ได้ปะขอน้ำขนมปัง
มิลินไม่ได้ซื้อมา
โอ้คุณหมอมิลินด้าโคตรงก
มิลินมิลินมิลิน
ไอ้จอไปไหนมาวะ
กูเหรอ
เออ
ทำยาแล้วก็มันเนี่ย
ไอ้
ขี้เกียจทำละ
อ้าวไอ้เหี้ย
ทำปะ
สวัสดีครับ
ชวนไปลองทำอยู่สวัสดีครับผมเอเลี่ยนเหรอ
ไปพี่
เอเลี่ยนมีน้ำขนมปังปะ
พี่หิวเหรอ
เออไปดิเดี๋ยวไปทำเลยเดี๋ยวไปไลบัสเออไปฝากซื้อหน่อยจะหล่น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 แล้ว
ไอ้ไม่ได้เอารอให้มันกินเม็ดคิดละ
โอเคค่ะได้เลย
สลบแน่กูหมอมิลินด้าผมจะหล่นแล้ววะหมอ
มิลิน
โอเคหมอมิลินด้า
มิลินโอเค
โอเคหมอด้า
มิลินค่ะ
โอเคมิลินด้า
ไม่เอาด้าค่ะ
โอเคด้าไม่เอามิลิน
ลินค่ะ
โอเคด้าไม่เอามิลิน
มิลินค่ะ
โอเคด้า
มิลินค่ะ
เออ
มิลิน
ด้า
มิลิน
ด้า
ว่าไงที่รัก
มาแล้ว
โอเคที่รักที่รักมีน้ำกับอาหารไหม
มี
แต่งตัวข้อกระชาก
เอาให้เฮียเขาหน่อย
เฮ้ยขอบคุณคอทันเดอร์เหรอ
ใช่แล้วไอเฉิน
ขอหน่อยครับ381 381 381 381
ขออะไร
น้ำขนมปังจะสลบแล้วหิวจัดเลยหิวจัดเลย
ที่รักเขาไม่
หมอด้าขอหมอด้าขอ
เดี๋ยวไม่ได้
หมอด้าขอเร็วหมอด้าเร็วเร็วหมอด้าเร็วหมอด้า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 มิลินดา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 ขอบครับมิลินดามิลินดา
มิลินมิลินค่ะ
มิลินดามิลินดามิลินดา
ไม่เอาด้าไม่เอาด้าค่ะไม่เอาด้า
มิลินดา
ไม่เอาด้าไม่เอาด้าไม่เอาไม่เอา
มึงเอาเวลาที่เถียงอะขับรถไปซื้ออะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมาดูจอนไอจอนเสร็จแล้วอุ้มกูไว้นะแป๊บนึง
ไอหมอเอาผมขึ้นหน่อยฮะ
ได้ค่ะ